สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับหยกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะหยกมีรถมารีวิวกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ Toyota New Fortuner สองจุดแปด ขับ สี่ TRD นะคะ ปี สองพันสิบหก ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะหยกจะขายให้เพียงในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวหยกพาไปรับชมรีวิวค่ะ ทั้งภายนอกและภายในสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวหยกจะไปสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องกันนะคะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะจะมาพร้อมกับสีขาวมุกนะคะ ซึ่งเป็นที่ต้องการอย่างมากเลยนะคะ ในท้องตลาดค่ะ และที่สำคัญนะคะ ลูกค้าเก่านะคะ จะแรปหลังคาดำมาด้วยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ตัวด้านหน้านะคะ กระจังหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ TRD นะคะ มาพร้อมกับโลโก้สีแดงนะคะ ตัว TRD นะคะ แล้วก็จะได้เป็นตัวสเกิร์ตหน้าแล้วก็สเกิร์ตหลังมาด้วยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ตัวไฟนะคะจะได้เป็นไฟหน้า minor change แล้วนะคะ เป็นไฟหน้า แอล อี ดี Daytime Running Light ค่ะ มาพร้อมกับระบบตัดแสง High Beam นะคะ แล้วก็เป็นโคมไฟใหญ่โปรเจคเตอร์นะคะ เป็นคิ้วแล้วก็ตัดด้วยเป็นคิ้วโครเมียมตรงนี้นะคะ คือเข้ากันอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็ได้เป็นไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ออกสู่ออกโรงงานนะคะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกค่ะจะตัดมาด้วยเป็นสีดำนะคะ ตามสไตล์ TRD ค่ะ แล้วก็ตัดมาพร้อมโครเมียมอีกทีนึงนะคะ ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ คือเครื่องเดิมๆแน่นๆกริบๆกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ ตัวเครื่องนะคะจะเป็นเชื้อเพลิงดีเซลนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซีซี ค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะคะ เดี๋ยวหยกจะให้ดูนะคะ ตรงนี้ตามสไตล์ดูรถมือสองเลยนะคะ ไม่มีควันขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ถ้าไม่มีควันขึ้นแสดงว่าเครื่องคือดีมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ตัวคานหน้านะคะ ก็เดิมๆเช่นกันตัวน็อตก็คือเดิมๆนะคะ สีเดิมเลยนะคะ ตัวคานสีเดิมกับสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ตัวแผ่นกันความร้อนนะคะ คือไม่ยับไม่ยุ่ยเลยนะคะ แล้วก็ตัวหมุดก็ยังเดิมๆนะคะ ตัวสติกเกอร์ค่ะ ก็ยังอยู่ครบเลยนะคะ แล้วก็เม็ดอาร์คนะคะ ก็เดิมๆเช่นกันค่ะ แล้วก็ตัวซีลตะเข็บก็เดิมๆเช่นกันนะคะสำหรับคันนี้ในราคานะคะหนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทเท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจค่ะ อันนี้หยกต้องขอบอกไว้ก่อนนะคะหยกจะให้ลูกค้าเห็นสภาพตามความเป็นจริงหน้างานนะคะ เรายังไม่ได้มีการชงรถหรือว่า service นะคะ ถ้าลูกค้าถูกใจค่ะ เข้ามาดูกันหน้างานนะคะ แล้วก็เราสามารถพูดคุยต่อรองกันเรื่องราคาได้ แล้วก็เรื่องการบริการหลังการขายเรื่องการชงรถนะคะ เราชงให้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวยางนะคะ จะเป็นยางโตโยนะคะ ปี สองพันยี่สิบ เลยทีเดียวนะคะ ตัวยางคือดอกแน่นๆพร้อมใช้งานเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเป็นแม็กนะคะ ที อาร์ ดี ค่ะ ออกโรงงานเช่นกันนะคะ ขอบ ยี่สิบ นะคะสำหรับคันนี้ตัดมาด้วยคิ้วล้อสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสีขาวมุกนะคะ คือเข้ากันอย่างมากเลยนะคะสำหรับคันนี้คือดูหล่อดูดันกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็กระจกนะคะจะเป็นสีขาวนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ ตัดมาด้วยเป็นไฟเลี้ยวในตัวด้านข้างนะคะ แล้วก็ด้านล่างเป็นสีดำนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ จะได้เป็นตัวแรปหลังคาดำมาด้วยนะคะ ลูกค้าเก่าจะใส่มาให้แล้วนะคะ ที่จะปิดเปิดค่ะจะเป็นโครเมียมค่ะ มาพร้อมกับระบบปิดเปิด smart keyless นะคะ แค่มีกุญแจอยู่ใกล้ๆก็สามารถปิดเปิดได้แล้วนะคะ แล้วก็มีเป็นตัวกันสาดมาด้วยนะคะ ที่ประตูทั้งสี่บานเลยนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีฝนนะคะ สาดเข้าไปในรถนะคะ ภายในสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นภายในสีดำตัดแดงนะคะ ตามสไตล์ ที อาร์ ดี เลยนะคะ สี two-tone นะคะ แล้วก็ตัวเบาะนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ถักด้วย สีดำนะคะ ตัดแดงสี two-tone ค่ะ ถักด้วยตัวด้ายสีแดงเช่นกันนะคะ ตามสไตล์ ที อาร์ ดี อย่างที่หยกบอกไปค่ะ เบาะฝั่งคนขับนะคะ จะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะได้เป็นตัวพรมหกดีมาด้วยนะคะ สีแดงตัดดำเช่นกันค่ะ ประตูนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดแดงเช่นกันนะคะ แล้วก็ตัดเป็นคิ้วโครเมียมตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวกระจกนะคะ จะได้เป็นกระจกไฟฟ้าออโต้สี่บานเลยนะคะ แล้วก็กระจกปรับข้างไฟฟ้าเช่นกันนะคะ แล้วก็ตัวกุญแจค่ะได้กันสองดอกเลยนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้ใช้งานเลยก็ว่าได้ค่ะ ได้เป็นชุดเครื่องเสียงนะคะ เจ บี แอล ทั้งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ค่ะ ส่วนตัวพวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อมกับเป็นตัวปุ่ม Cruise Control นะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยค่ะจะมีเป็นแอร์แบ็กใต้พวงมาลัยนะคะ แล้วก็สามารถเพิ่ม volume ค่ะ ลด volume รับสายวางสายนะคะ สั่งการได้ด้วยเสียง แล้วก็ปรับเปลี่ยนโหมดได้เลยนะคะ แล้วก็มีเป็นตัวปุ่ม Passenger Shift มาด้วยนะคะ ตัวนี้สามารถปรับความเร็วของเอ้ยสับเกียร์เร่งเกียร์ speed เกียร์กันได้เลยนะคะ แล้วก็มีเป็นตัวปุ่ม Cruise Control นะคะ ตัวปุ่ม Cruise Control อันนี้ยังอยู่เลยนะคะ ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ คือใหม่มากๆเลยนะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ตัวไมล์ค่ะจะอยู่แค่ เก้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมเลยนะคะ แล้วก็ตัวหน้าเรือนไมล์นะคะ จะมีเป็นตัวลาย Kevlar ค่ะ พร้อมกับสลักโลโก้ ที อาร์ ดี นะคะ ตัวแอร์คือเย็นมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวเครื่องเสียงอย่างที่หยกบอกไปนะคะ จะได้เป็นของ เจ บี แอล ทั้งคันเลยนะคะ ตัวหน้าจอค่ะเป็นหน้าจอ ดี วี ดี Touchscreen นะคะ มาพร้อมกับตัว Navigator นะคะ แต่ว่ามีเป็นตัว เอส ดี card มาด้วยนะคะ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นค่ะ ในส่วนของ เอส ดี card ทางเราได้ถอดเก็บไว้นะคะ แล้วก็จะพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าในวันรับรถนะคะ ตัวตัวแอร์ค่ะจะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะแอร์ราวสามตอนเลยนะคะ แล้วก็มีเป็นตัวรู outlet ตรงนี้นะคะ มีแล้วก็มีเป็นตัวสาย ยู เอส บี นะคะตรงนี้สามารถชาร์จแบตโทรศัพท์กันได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ เดินทางไกลๆนะคะ เราแบตโทรศัพท์หมดอย่างนี้นะคะ สามารถชาร์จได้เลยค่ะ ช่วงนี้นะคะหน้าฝนค่ะจะมีเป็นตัวกันสะบัดกันลื่นไถลมาด้วยนะคะ แล้วก็มีเป็นตัวปุ่ม traction control ค่ะ ตรงที่ลาดชันนะคะ ตรงนี้สามารถปรับเปลี่ยนโหมดกันได้เลยนะคะ แล้วก็มีเป็นตัว เอช สอง เอช สี่ แอล สี่ นะคะ ตรงนี้ก็ลูกค้าก็สามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้เช่นกันนะคะ ตรงคอนโซลตรงนี้นะคะจะเป็นลาย Kevlar นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเป็นเกียร์ออโต้นะคะ คอนโซลตรงนี้ค่ะกดไปจะมี สอง ช่องตรงนี้นะคะ สามารถแช่น้ำเอ้ยสามารถวางแก้วน้ำได้นะคะสำหรับลูกค้าที่เดินทางไปไกลๆนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวปุ่ม Eco Mode และ Power Mode นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ภายในโดยคร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ได้เป็นตัวปุ่ม Push Start ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นตัว Push Start สีแดงนะคะ ตามสไตล์ TRD เช่นกันนะคะ แล้วก็มีเป็นตัวปุ่ม Power Door ค่ะ แล้วก็เป็นตัวเปิดปิดฝาหลังอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ตัว Auto Stop มาด้วยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ตรงขอบประตูนะคะ จะสลักคำว่า TRD สีแดงตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงตรงน็อตนะคะบานพับประตูค่ะ ตรงนี้นะคะ รอยต่อประตูคือตัวน็อตสีเดิมสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็ตัวสติกเกอร์ยังอยู่นะคะ ตามสไตล์ดูรถมือสองนะคะ ทุกท่านจะต้องดูเป็นตัวเม็ดอาร์คนะคะ เดี๋ยวหยกเปิดให้ดูเลยนะคะ สำหรับตัวเม็ดอาร์คนะคะคืออันนี้คือแน่นมากๆเลยนะคะ คือเม็ดอาร์คนะคะ เรียงเส้นเดิมๆสวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ไม่มีเคาะไม่มีบุบอย่างแน่นอนนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มาต่อกันที่ด้านหลังเลยนะคะ ภายในด้านหลังนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ได้เป็นตัวเบาะหนังนะคะ สีดำตัดสีแดงเช่นกันนะคะ ก็เป็นสีนี้ทั้งรถเลยตามสไตล์ TRD นะคะ แล้วก็ได้เป็นตัวพรม หกดี นะคะ สีดำเดินได้สีแดงทั้งคันเลยเช่นกันนะคะสำหรับคันนี้ ตัวตัวแอร์นะคะ จะเป็นแอร์ดิจิตอลค่ะ แอร์ราวสามตอนนะคะ แล้วก็ตรงผนังคือเกลี้ยงมากๆเลยนะคะ นี่ขนาดยังไม่ได้ชงรถเลยนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้านะคะที่นั่งด้านหลังนะคะ ผู้โดยสารค่ะจะมีเป็นรูนะคะ สามารถเสียบ outlet นะคะ ตรงนี้ที่ไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ค่ะ หรือว่าด้านล่างนะคะ จะแปลงเป็นไฟบ้านปลั๊กไฟบ้านมาแล้วนะคะ ที่ไฟสูงสุดเลยนะคะ ถึง สองร้อยยี่สิบ โวลต์กันเลยทีเดียวนะคะสาสามารถเดินทางไปไหนไกลๆกันได้เลยนะคะ แล้วก็จะได้เป็นตัวดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ตัวไฟด้านหลังนะคะ จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ เรียงเส้นกันแบบสวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ มาพร้อมกับตัว TRD นะคะ Sportivo ค่ะ แล้วอันนี้ลูกค้าเก่าจะติดหลอกมานะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะจะได้เป็นตัวกล้องหลังมาด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ได้เป็นตัวสเกิร์ตหลังมาด้วยนะคะ สีดำตัดสีแดงตามสไตล์ TRD นะคะ แล้วก็มีเป็นตัวตัวยางอะไหล่นะคะ ยังอยู่ครบเลยนะคะ แล้วก็นี่ก็จะใส่เป็นท่อมาท่อหลอกมาเช่นกันนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะจะเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ คือสะดวกสบายอย่างมากเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ตัวด้านหลังห้องโดยสารนะคะ คือกว้างมากๆเลยนะคะ อย่างที่หยกบอกไปได้เป็นพรมนะคะ หกดี ทั้งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ตัวเบาะนะคะ สามารถนะคะพับขึ้นมาใช้งานแบบแถวที่สองก็ได้ค่ะ หรือว่าจะพับเก็บแบบแถวที่สามก็ได้นะคะอันนี้ลูกค้าสามารถเลือกใช้งานได้ตามอเนกประสงค์เลยนะคะ แล้วก็พวกชุดแม่แรงนะคะ คือทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี่นะคะยังอยู่ครบเลยนะคะ ตัวน็อตนะคะ ด้านหลังนะคะ คือสีเดิมสีเดียวกับตัวรถอย่างแน่นอนนะคะ ถูกใจนะคะ สามารถนัดวันมาดูนัดวันมาจองกันหน้างานได้เลยนะคะ คือสวยมากเลยนะคะ แล้วก็เปิดปิดฝาหลังอัตโนมัตินะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะ ภายในห้องโดยสารนะคะ ตรงนี้คือสภาพคือยังดีมากๆนะคะสำหรับรถปี สองพันสิบหก นะคะ แต่ว่าคือสภาพทุกอย่างคือยังดูใหม่มากๆ แล้วก็เยี่ยมมากๆเลยเช่นกันนะคะ ภายในนะคะ ตัวคอนโซลนะคะ จะเป็นคอนโซลสีดำนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ มาพร้อมกับเป็นตัวแอร์แบ็กนะคะ ฝั่งผู้โดยสารค่ะ แล้วก็ชุดเครื่องเสียง เจ บี แอล แท้ทั้งคันนะคะ แล้วก็ตรงคอนโซลตรงนี้นะคะ จะเป็นหนังค่ะ ตัดมาพร้อมกับด้ายสีแดงนะคะ แล้วก็สลักโลโก้ TRD ตรงนี้นะคะ กดไปค่ะ ช่องตรงนี้นะคะ สามารถเก็บรักษาอุณหภูมิได้นะคะ แช่น้ำแช่โค้กได้ตามสบายเลยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะคือบุ๊กหนังสือนะคะ ยังอยู่ครบเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ยังไงนะคะ ถ้าลูกค้าถูกใจค่ะ สามารถนัดวันมาดูนัดวันมาจองนะคะ กับหยกได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันนี้หรือว่าคันอื่นๆนะคะ ทางเราค่ะมี Fortuner นะคะ มากกว่า สามสิบ คันกันเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวหน้ายักษ์หน้าแชมป์หรือว่าตัว New Fortuner นะคะ รวมไปถึงตัว Legender นะคะ รุ่นล่าสุดนะคะ เราก็มีอีกเช่นกันนะคะ หรือว่าจะหาเป็นรถยนต์ขนาดใหญ่นะคะ อย่างเช่นตัว Majesty ค่ะ เรามีทั้งตัวพรีเมียมและตัวแกรนนะคะ หรือว่าจะหาเป็นรถอีโคคาร์นะคะ เราก็มีอีกเช่นกันเรียกได้ว่ามีครอบคลุมนะคะ มากกว่า สองร้อย คันกันเลยทีเดียวนะคะ สามารถติดตามหยกนะคะได้ที่ Facebook Fanpage ค่ะ Baiyok Best Car Auto นะคะ หรือว่าแจ้ไลน์ดีเข้ามาคุยกันเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ไลน์ดี ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เจ็ด หก ค่ะ หรือว่าจะโทรเบอร์โดยตรงเลยนะคะ กับเซลล์หยกค่ะ ศูนย์ หก ห้า ห้า สี่ เก้า ห้า สอง เก้า หก ค่ะสำหรับช่อง YouTube ที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะคะ Raweewan รถมือสองค่ะหยกฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หยกในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวยังไงหยกจะทิ้งลิงก์ติดต่อไว้ด้านล่างนี้นะคะ สามารถจิ้มแล้วทักเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะหยกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ